สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรครับตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ก็คือว่าช่วงนี้ก็ พยายามจริงว่าจะพยายามที่จะทำคลิปรีวิวพวกของต่างๆมาสักพัก แต่ว่าก็ยังเพิ่งเปิดปีใหม่ก็คือยังไม่ว่างไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวต่างๆครับ ก็คือต้องปรับค่อนข้างเยอะตามจริงก็ซื้อของมาค่อนข้างที่จะ มีไม่มากชิ้นนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้ตั้งเป้าว่าจะไม่ซื้อของเยอะสักเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่า ก็จริงๆของที่มีอยู่ก็ค่อนข้างที่จะ พอเกี่ยวกับ ในการใช้ส่วนตัวอยู่แล้วนะคิดว่าของเก่าๆที่บางทีเราเริ่มขายไปหรือว่ามันหมดอายุอะไรเงี้ยบางทีซื้อใหม่ๆมาเมื่อปีที่แล้วก็ซื้อค่อนข้างเยอะนะครับก็คิดว่าปีนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้ซื้อมากเท่าไหร่นะครับ ก็มีซื้อปะปายบ้างเล็กน้อยนะครับจริงๆก็ มีพูดอยู่ในใจนะครับ ว่าแบบจะไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้ว แต่ว่า <laughs> บางทีมันก็อดทนไม่ได้ครับ ก็เลยต้องซื้อมาบ้างนะครับ ก็คือปีนี้ก็ ขอให้เป็นปีที่เดินทางด้วยความแบบ สะดวกสบายราบรื่นตลอดทั้งปีนะครับ ก็เลยประเดิมด้วยการซื้อรองเท้าใหม่ที่จะมารีวิวในปีนี้นั่นเองนะครับ ความจริงรองเท้าเนี่ยครับก็คือปกติผมก็ไม่เคยใช้ของที่เป็นรองเท้าแบรนด์ที่แพงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ คือ ปกติเราไม่ค่อยคิดว่ารองเท้าเนี่ยมันเป็น คือไม่กล้าซื้อแพงเพราะว่าหนึ่งมันใช้แล้วมันเลอะเทอะ แล้วก็ดูแล้วมันเป็นของที่มันจะสกปรกหรือว่า เสื่อมเร็วกว่าของอื่นๆ อย่างเช่นกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าไม่อยากซื้อแพงมากนักนะครับ คือปกติแล้วที่มีเนี่ยก็ที่แพงก็จะเป็นรองเท้าแบลลี่ที่เป็นพวกแบบใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือตามจริงแล้วมันก็ราคาถ้ามันไม่เซลล์เนี่ยมันก็อยู่ที่แบบ สองหมื่น กว่าบาท แต่เวลาเซลล์แล้วมันก็จะเหลือหมื่นต้นๆนั้นก็คือ แต่ก่อนตอนนั้นตอนซื้อเนี่ยก็ยังคิดว่าเออมันก็แพงนะ ก็เลยคิดว่าแบบ แต่ไม่เป็นไร นะครับ ก็คือแบบมันเหลือหมื่นนึงก็คิดว่ายังไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ จนกระทั่งทุกวันนี้ที่เป็น gucci ที่จะมารีวิวตัวนี้นะครับ คือจริงๆแล้ว ที่ดูดูไว้นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นรองเท้าพวก sneaker อะไรเงี้ย คือเห็นคนเขาใส่เนี่ยก็คิดว่าเออมันสวยดี แล้วมันก็ดูแบบ gucci เนี่ย sneaker ดูแบบใครๆหลายคนก็ใช้อะไรเงี้ย ก็เลย แล้วก็พวกเวลาไปดูยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย ก็เห็นเขาบอกว่ามันแบบใช้แล้วก็ใส่สบายเนี่ย ก็เลยคิดว่าเออน่าจะซื้อมาใช้บ้าง และอย่างเป็นคนที่ชอบใส่ sneaker ไปไหนต่อไหน เพราะว่ามัน เดินทางสบาย อ่าเขาเรียกอะไร มันคล่องแคล่วกระทัดรัด แล้วก็ ถ้ามันใส่สบายเนี่ย คือมันแบบเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าถ้ารองเท้าใส่ออกมาแล้วกัดหรือว่าเดินไม่สบายเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนซื้อมาแล้วแบบแทบจะแบบสูญเปล่า แล้วก็แบบเหมือนกับ มันเสียดายเงินไปเลยนะครับ ก็เลยมาดู sneaker นะครับ ซึ่งวันนี้ที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือ sneaker S นะครับ ก็คือว่าเป็นตัว อ่าแต่ด้านี่เองนะครับ คือจริงๆการรีวิวมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวใช้ไปหน่อย ให้รู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วค่อยมาทำรีวิวเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อต้นปีเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับ ก็เลยใส่มาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ คือก็ยังค่อนข้างใหม่ แต่ว่าเนี่ยครับอันนี้ใช้แล้วยืนยันได้นะครับ คือจริงรองเท้าขาวเนี่ยข้อดีของเขาอ่ะคือ คือผมชอบแหละ คือข้อดีของเขาก็คือแบบมันก็ดูขาวๆดูแบบเวลาใส่มันเข้าได้กับทุกลุคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันเลอะเทอะง่ายนะครับ ก็คือว่าเวลาซื้อมาต้องทำใจสุดๆว่าถ้ามันเลอะหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องแบบบางอย่างมันก็คลีนไม่ได้ บางอย่างมันก็ต้องมานั่งคอยเช็ดต้องคอยดูแลรักษานะครับ ก็คือว่ามันเป็นข้อดีข้อเสียของมันของเขาอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับ Sneaker Ace ตัวนี้มันคือแบบ คือที่เห็นมันสะอาดนะคืออันนี้ผมก็คลีนมันค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้บ่อยมาก เนื่องจากบางทีก็เหนื่อยๆก็แบบไม่ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากนักนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่จริงใช้ไปเยอะมากแล้วมาถือใกล้ๆตัวนี่ไม่รู้แบบเชื้อโรคเข้าเข้าหน้าหรือเปล่านะ แต่แบบอ่ะลองดูแล้วกันครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออ่านชื่อ Product มันคือ Sneaker Ace นะครับ เป็น sneaker ของ Gucci นะครับ อันนี้มันจะทรงแบบ minimal minimal หน่อย ก็คือว่ามันไม่ค่อยเห็นเป็นลวดลายมากนักนะฮะ คือตอนที่ผมดูเนี่ยมันจะดีที่หลายๆคนอาจจะคุ้นตาที่มันเป็นแบบสีเขียวๆ แล้วมีแถบเขียวแดงตรงนี้ แล้วก็มีผึ้งหรือว่าตรงนี้เป็นสีเขียวๆอะไรนะครับ คือส่วนตัวตอนไปเลือกอ่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบ ก็คืออยากได้นะแบบนั้น แต่ว่าพอไปดูของจริงแล้วอ่ะ ผมลองใส่แล้วแบบ คือมันเหมาะคนที่แต่งตัวแต่งตัวเป็นแต่งตัวแบบเป็นแบบชูชาดหน่อย ไม่ได้แบบเป็นมินิมอลใส่เสื้ออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยฮะ มันพอใส่กับเอ่อ overall look แล้วเนี่ยมันดูไม่เข้ากันนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบเนี้ยจะเข้ากับเรามากที่สุดนะก็คือแบบไม่ได้เห็นลวดลายเด่นชัดอะไรมากนักนะครับ คือทรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดมองอยู่ไกลๆอะไรเงี้ย มันแทบจะแบบไม่รู้เลยนะว่าเป็นแบบ Gucci อะไรเงี้ยนะครับก็คือคนที่จะรู้ก็คือต้องสังเกตตัวที่เป็นโลโก้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร interlocking จี จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงด้านหลังที่เขียนว่า Gucci แต่ด้วยความเป็นสีเทากับสีขาวของเขาครับ มันก็ไม่ได้เด่นมากนะเวลาเดินไปไหนก็คนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเป็น Gucci นะครับ ก็ถือว่าส่วนตัวคือค่อนข้างที่จะชอบ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบให้มันดูแบบเด่นๆอะไรมากนักกันนะครับ ก็คือชอบแบบเนียนๆไปอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าดูไกลๆเงี้ยก็จะมองไม่ค่อยออกว่าเป็นของ Gucci อะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เรามาดู material ของเขานะครับ ก็สำหรับ sneaker ของ Gucci นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วที่ดูตามหน้าเว็บอะครับ คือ overall ทั้งหมดอะค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนกันก็คือว่าส่วนที่เป็น พื้นรองเท้าครับส่วนมากจะเป็นคล้ายๆ material เดียวกันทั้งหมดจะต่างก็แต่ที่เป็นตัวด้านบนนะครับซึ่งตัวนี้นะมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นยาง rubber แล้วก็เป็นการใช้ด้ายถักเดินโดยรอบนะครับด้านบนก็จะวัสดุที่เป็นหนังวัวหมดเลยนะครับเป็นหนังสีขาวด้านๆนะฮะ คราวนี้เนี่ยจะบอกว่าด้าน rubber ข้างๆเนี่ยวิธีการเลือกนะครับคือถ้าเราดูว่า rubber อย่างเงี้ยแต่เราใช้งานจริงๆแล้วเดี๋ยวขอจะหยิบให้ดูแค่ด้านหนึ่งเพื่อทำรีวิวนะครับ คือถ้าเราดู ด้าน rubber เงี้ยเราจะเห็นได้ว่าไอ้พวกมุมอะไรเงี้ยถ้าใส่ถ้าใส่รองเท้าสีขาวเนี่ยแน่นอนว่าพวกส้นหรือว่ามุมอะไรเงี้ยมันจะดำแล้วก็เลอะไปก่อนเพื่อนครับ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องมานั่งดูแลรักษาว่าแบบ เออถ้าเกิดมันไปโดนหรือไปเตะอะไรพวกเนี้ยเราจะต้องคอยมาเช็ดมาทำความสะอาดออก ซึ่งวิธีการทำความสะอาดของเขานะครับก็เบื้องต้นเลยนะเพื่อนๆอย่าเพิ่ง panic ไปถ้าเกิดมันดำหรืออะไรเงี้ยให้ลองใช้พวกผ้าไมโครไฟเบอร์หรือว่าทิชชู่แห้งๆเนี่ยเช็ดไปก่อนถ้าเช็ดไม่ออกก็ลองที่ใช้น้ำแบบหมาดๆแล้วก็เช็ดดูนะครับลองค่อยๆเช็ดค่อยๆไหลอย่าให้ไปโดนพวกด้ายอะไรพวกนี้เพราะว่าด้ายพวกนี้มันเป็นผ้าหรือเป็นแบบวัสดุที่เป็นแบบ fabric อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ถ้ามันเลอะแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนหนังที่ว่ามันจะเช็ดออกง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเช็ดหรืออะไรที่มันโดนเปียกๆเนี่ย ระวังอย่าไปโดนตัวด้ายก่อนนะให้เช็ดไปที่ตัวหนังก่อนแล้วค่อยลองใช้แบบกระดาษทิชชู่ อ่าเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ออกจริงลองไปถือพวกน้ำยาทำความสะอาดหนังสำหรับ sneaker ได้นะตามพวกห้างสรรพสินค้ามีขายพวกเซ็นทรัล ฝ่ายที่เป็นแบบขายรองเท้านะครับลองถามพนักงานได้ดูนะครับก็จะเป็นพวก sneaker รองเท้าทอด sneaker ไอ้ทั่วไปนะครับสีขาวๆก็เอามาขัดเอามาเช็ดแล้วก็ใช้ ทิชชู่แห้งล้างออกก็จะออกมาคล้ายๆเดิมครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดของหัวแปรงหรืออย่าให้ดำอะไรนะเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังตรงนี้ดูเพราะว่า sneaker สีขาวนะครับมัน sensitive ต่อการที่จะโดนสีดำอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งดีกว่า คือจะบอกว่าเวลาเราใส่ขับรถนะครับบางทีสมมุติอันนี้คือแบบคันเร่งใช่ไหมเราเหยียบไปเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นรองเท้าด้านขวาอะไรเงี้ยเวลาเราเหยียบไปเนี่ย เนี่ยไอ้พวกส้นพวกนี้มันจะดำนะครับทำให้ตรงนี้มันสกปรกค่อนข้างเยอะนะครับเวลาแบบ พรมปูพื้นรถอะไรเงี้ยเวลาเราเหยียบคันเร่งหรือเหยียบอะไรเงี้ยมันจะแบบบี้ๆกับพื้นอะไรเงี้ยใช่ไหมทำให้แบบส้นพวกนี้มันจะดำค่อนข้างง่ายนะครับแล้วเราดูว่าเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือข้อเสียคือว่าเวลามันดำอ่ะผมเคยดำหมดเลยแล้วมันจะเป็นเลยไอ้ตรงพวกที่เป็นตะเข็บที่มันเย็บอะไรเงี้ยทำให้ตรงเนี้ยอย่างที่บอกไปวัสดุมันไม่ใช่หนังอ่ะ เวลามันเช็ดอะไรเงี้ยมันเช็ดไม่ออกมันเช็ดยากมันก็จะเป็นคราบดำฝังแน่น เพราะฉะนั้นพอเวลาผ่านไปก็เห็นเป็นรอยขีดสีดำได้ครับ ถ้าเทียบกับฝั่งที่ไม่โดนมันก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าคิดว่าเราซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาเก็บ มันก็จะเป็นร่องรอยอะไรเงี้ย เราก็พยายามทำความสะอาดให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันครับ แต่อย่าให้ถึงกับเป็นภาระหรือว่าเป็นทุกข์ แล้วก็แบบซื้อมาแล้วไม่มีความสุขงั้นผมว่าอย่าซื้อเลยดีกว่า <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ต้องปล่อยวางนะ อะไรที่ซื้อมาใช้อะไรเงี้ย บางอย่างที่มันเลอะอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆทำความสะอาดดู ถ้าทำความทำความสะอาดไม่ได้ ก็ปล่อยวางมันไป คิดว่าเป็นของใช้อะไรเงี้ย วันหนึ่งถ้าเราไม่เลอะวันนี้ วันหน้ามันก็ต้องเลอะอยู่ดีนะครับ โอเค มาส่วนอื่นต่อนะครับ สำหรับด้านบนที่เป็นวัสดุที่เป็นหนังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังวัว ตรงนี้ข้อดีของเขาคือว่ามันก็ทำให้มัน พอมันเป็นหนังเนาะไม่ใช่ผ้าใบ การเช็ดการอะไรมันก็ทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นแถบสีเทา แล้วก็เขียนว่า Gucci นะครับ คราวนี้อย่างที่บอกไปมันจะมีรุ่นที่ผมเคยบอกว่ามันจะเป็นแถบเขียวแดงอะไรเงี้ย ด้านหลังมันจะเป็นคล้ายๆเป็นหนังปั๊มเหมือนหลังลายงูอะไรสักอย่าง ผมลองถาม เอส เอ ดูว่าไอ้แบบนั้นเนี่ยจริงผมก็ชอบนะ แต่ถามว่าวัสดุมันไม่ต่างกัน เขาบอกว่าไอ้ตรงพื้นหลังที่เป็นลายงูสีเขียวๆอะไรอย่างนั้นน่ะ มันใช้ไปใช้มามันอาจจะหนังกรอบหรือว่ามันอาจจะหลุดลอกมาได้นะครับ อันนั้นก็อาจจะเป็นข้อเสียของ material ที่เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใครที่สนใจ sneaker แบบนั้นก็อาจจะลองพิจารณาดูว่า อ่าปัญหาในการใช้งานต่อๆไปมันอาจจะเกิดการลอกอะไรออกมาได้ ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นรุ่นนี้ซึ่งเป็นหนัง material เรียบๆไปนะครับ ก็เลยคิดว่าปัญหามันไม่น่าเกิดเหมือนตัวนั้นครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะใส่คงทนมากกว่านะครับ ก็ถ้า เทียบดูแล้วผมว่าก็น่าจะใช้ยาวๆได้เลยประมาณสิบปีขึ้นไปครับ ถ้าเกิดไม่เบื่อซะก่อนนะ ซึ่งจริงผมก็ใช้รองเท้าค่อนข้างนานอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับที่หันออกภายนอกก็จะเป็นลาย interlocking จี จี ก็คือว่าเป็นตัว G หันไขว้เข้าหากันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น sneaker ทรงธรรมดาเรียบๆไม่มีอะไรครับ มาพร้อมเชือกผูกนะครับ เชือกสำหรับตรงนี้ Gucci ให้มาสองชุดด้วยกันนะครับ ก็คือชุดแรกผูกกับรองเท้า แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะให้สำรองไว้ในกล่องนะครับ มากันที่ด้านในนะครับ ก็จะเขียนว่า Gucci Made in Italy นะครับ แล้วก็เขียนว่า Made in Italy ตรงนี้เป็นสติกเกอร์แปะนะครับ สำหรับผมเองผมใส่เบอร์แปดนะครับ ก็คือว่าเป็นไซส์ที่ พอดีกับเท้านะครับ แต่จะบอกว่า เวลาเราเลือกเลือกรองเท้าหนังนะครับ ก็พยายามเวลาเราไปซื้อเนี่ยก็เลือกให้มันค่อนข้างที่จะ พอดีกับเท้าก่อน เนื่องจากว่า material ที่เป็นหนังเนี่ยพอใช้ไปใช้มามันจะค่อนข้างขยายออกไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อใหญ่ไปเลยเนี่ย ยิ่งใส่ไปเดี๋ยวพอนานๆเข้ามันจะใส่ไม่สบายแล้วก็จะหลวมได้ครับ เพราะฉะนั้น ลองใส่ให้พอดีกับเท้าเราก่อนนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ที่ใส่ไปเนี่ย ทุกๆอันอ่ะมันยังเดินไม่สบายคือมันจะเจ็บนิ้วก้อยทั้งสองด้านเลยนะครับก็คือแบบมันจะเจ็บนิดนึงแต่ก็ทนสักพักนึงให้แบบมันเหมือนได้ระเบิดรองเท้าไปสักพักผมคิดว่าน่าใส่ไปเดือนนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะค่อนข้างที่จะ หนังขยายออกไปนะครับแล้วแรกจะทนเจ็บนิดนึงนะครับแล้วก็จะใส่ได้ นานๆเลยนะครับซึ่งบางทีผมลองแปดครึ่งเงี้ยแปดครึ่งเนี่ยถือว่าใส่สบายแต่คิดว่าอนาคตแล้วใส่แล้วมันต้องขยายเดี๋ยวมันจะใหญ่มากเกินไปก็เลยคิดว่าเลือกเป็นเบอร์แปดดีกว่านะครับ โอเคคราวนี้ก็ที่รองเท้าก็จบไปนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบสายมินิมอลเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบมันจะเรียบๆง่ายๆนะครับ ซึ่งจริงแล้วหลังจากที่ผมลองใส่มา สองสาม สัปดาห์เนี่ยก็คิดว่าแน่นอนว่าปีนี้เดี๋ยวคงสักแบบกลางเดือนหรือว่าสิ้นปีเนี่ย คงได้ซื้ออีกนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบ เป็นเขียวแดงแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบ ที่ผมดูรีวิวในในเว็บนะครับมันจะเป็นสีเขียวแบบเป็นหนังแบบมันไม่ใช่ที่เป็นแบบ ไม่ใช่แบบที่เป็นหนังปั๊มลายงูแบบ กรอบๆอะต้องลองไปดูที่ช็อปเองครับแบบนั้นมันจะอายุการใช้งานไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าตัวนั้นน่าจะเป็นตัวต่อไปที่ได้ใช้เพราะว่าติดใจอยู่นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องราคาบ้างนะครับราคาตัวนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ผมได้มาจาก Gucci ที่ King Power นะครับหลายๆคนถ้าดู ไอ จี ผมอาจจะ พอทราบนะครับว่าน่าจะไปถอยอะไรมาแต่ผมก็ยังไม่ได้บอกว่าผมไป ถอยอะไรมาเป็น อ่ารองเท้าหรือว่ากระเป๋านะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไปที่ร้าน Gucci นะครับ คือจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาวางก่อนนะเพราะว่าวางใกล้ๆก็ กลัวเชื้อโรคเข้าปอดนะฮะ คือจะบอกว่า Gucci เนี่ยที่ King Power เนี่ยจริงๆแล้วการซื้อเนี่ยมันต้องมีไฟล์บินเท่านั้นนะถึงจะ ซื้อแล้วก็ถึงจะซื้อได้แล้วก็มาใช้ในประเทศนะครับแต่ว่ามันไม่อาจจะไม่เหมือนพวก Bottega อะไรเงี้ยที่เป็น Home Delivery อะไรเงี้ยนะครับก็ลองคุยกับ เอส เอ ดูพอดีว่า ต้องขอบคุณ เอส เอ ที่ Gucci มากๆนะครับที่ทำให้ผมได้ sneaker นี้มาใช้นะครับโดยที่ผมไม่ต้องบินออกไปนอกประเทศนะครับแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับบางทีเขาอาจจะแบบไม่สะดวกในการที่จะให้ชื่ออะไรหรือเปล่าครับแต่ว่าวันนั้นเขา offer มาให้ผมว่าผมสามารถที่จะซื้อแล้วก็โดยที่ ไม่ต้องมีไฟบินแล้วก็ได้ของมาใช้อาจจะต้องรอมาหนึ่งสัปดาห์อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือราคานี้มันจะถูกกว่าราคาในช็อปที่เป็นในประเทศไม่ว่าจะเป็นพารากอนหรือว่าที่ไหนๆนะครับ คือรู้สึกว่าในพารากอนมันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทมั้งก็จะถูกกว่าหรือ save เงินมาได้มา สองพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งผมก็โอเคนะแบบเอออย่างน้อยมันก็ถูกกว่าแล้วก็ได้เป็นของ ของแท้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าซื้อที่นี่มันก็ safe แล้วก็ทาง เอส เอ เขาก็บริการเราดีมากๆเลยนะครับก็ถือว่า ประทับใจในการขายนะครับ คราวนี้นะครับก็มาดูอะไร กันบ้างนะครับที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ก็คือจากในกล่องนะครับอันนี้ก็จะบอกไปเป็นเชือกนะครับ ผูกนะครับ ก็จะมีสำรองมาให้คู่หนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษที่เขียนว่า Gucci อันนี้หนึ่งอันนะครับ เราก็จะมาเยอะแยะเลยมาเป็นแบบพร้อมแบบ พวก care card พวกการ์ดรองรับอันนี้ใส่ใบเสร็จนะครับ แล้วก็ ต่างๆมากมายนะครับ อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้เขาก็จะให้ถุงใส่ตัวรองเท้านะครับ แยกมาให้แต่ละข้างนะครับ ถุงละหนึ่งข้างนะครับ ก็สวยงามนะเป็นผ้าแบบนิ่มๆแล้วก็มีเขียน Gucci ตรงนี้นะครับ คล้ายๆแบบผ้า เออผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบผ้านิ่มๆอะไรเงี้ยครับ เอาไว้ใส่ ข้อดีของการที่เขาให้เป็น ถุงใส่รองเท้าแยกกันอย่างนี้ก็คือว่ารองเท้าเวลาเราเก็บเนี่ย มันจะได้ไม่มารวมกันบางทีแบบ พื้นรองเท้ามาทับทับกันอะไรเงี้ยทำให้รองเท้าเป็นรอยได้อะไรเงี้ย อย่างเช่นบอลลี่เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบ ถุงผ้าอันใหญ่ทีเดียว ซึ่งเราใส่รองเท้ารวมกันไปอ่ะมันก็สเปซสปะทับกันทำให้รองเท้ามันสกปรกได้ แต่ว่า Gucci เขาจะแยกให้แยกมาสองใบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ถ้าใครไม่ใช้ก็ไป เอาแบบว่า resale ขายได้อะไรเงี้ยนะฮะ คราวนี้กล่องเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องฝาหน้าตาแบบนี้นะครับ คือส่องมานานแล้วก็ชอบกล่องทรงแบบนี้มันดูแบบเรียบๆคลาสสิกดีอะไม่เหมือนแบบกล่องที่เป็นแบบเจนแบบสีเขียวอะไรงั้นอย่างนั้นแบบผมว่ามันดูไม่ค่อยสวย ผมชอบแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มาพร้อมแบบนี้อะไรเงี้ยด้านนี้ก็เขียนเป็นสเปครองเท้าขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็โดยรวมแล้วก็เป็น first impression แล้วก็ first experience กับ แบรนด์ Gucci ที่เป็น sneaker นะครับ ก็คิดว่า ใน รุ่นต่อๆไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะใช้ของ Gucci เพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวค่อนข้างที่จะชอบนะครับ แล้วก็ใส่สบายนะครับ คือจริงหลายๆคนอาจจะดูคลิปมาสักพักแล้วก็คือว่าแบบ หลังๆมาอินหลุยส์วิตตองค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าหลุยเนี่ยพอดูรองเท้าแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบฉูดฉาดไปนิดนึง ไม่ค่อยมีให้ คือไม่ค่อยแบบมีดีไซน์ที่เป็นแบบเรียบๆมากนักอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ไม่ได้ดูหลุยนะครับ ก็เลยมาดู Gucci แล้วก็สรรพคุณของเขาที่ได้ยินมาเงี้ย ก็คือ Gucci มันค่อนข้างที่จะแบบ ใส่สบายก็เลยมาเลือกซื้อนะครับ ก็โอเค อันนี้ก็เป็นว่าเป็นการรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับ sneaker Gucci นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ตัดสินใจหรือว่าดูรองเท้าอะไรเงี้ยก็ลองดูได้ที่ช็อป Gucci นะแต่จะบอกว่าน้ำหนักรองเท้าเขาค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดใครที่ เคยใส่ sneaker ของแบบพวกโอนิซึกะอะไรมาเนี่ยอันนั้นจะเบาเลย แต่ sneaker จะแบบหนักประมาณหนึ่งเท่าตัวของ Gucci อะไรเงี้ย แต่ใส่ไปแล้วมันก็โดยรวมมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบหนักหรือว่าเดินไม่สบายอะไรเงี้ยครับ ก็คือ ยังใส่สบายอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันจะค่อนข้างมากกว่านั่นเองนะครับผม ก็อย่างไรแล้ววันนี้ก็จะขอจบการแชร์ประสบการณ์ในการ ใช้ตัว Gucci ตัว sneaker มานะครับ ก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของอย่างอื่นแต่จะน้อยลงหน่อยนะ เพราะว่า ปีนี้ตั้งใจว่าจะไม่ค่อยซื้ออะไรเยอะมากนักนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดไว้ตรงนี้เลยว่า ปีนี้ที่ plan เอาไว้นะครับ ก็จะมีที่อาจจะแบบ ของที่แบบ แพงๆขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่สำหรับหลายๆคนจะคิดว่ามันไม่แพงเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบก็อย่างที่บอกไปเป็น sneaker อีกคู่หนึ่งแล้วก็อาจจะเป็น แหวน Cartier นะครับ ก็คือใส่ใช้เองนะครับ ก็ตอนนี้ดูดูอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองต้องติดตามดูนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงโอกาสหน้าก็ลองดูนะครับ คลิปอื่นๆได้นะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ